หนึ่งที่อะไรนะไอ้ใบใหม่ติดใช้เพลงหนึ่งนะ เคยเห็นปะ
แต่ว่าแม่เจิ้นเคยเว้าให้ฟังว่าทุกอย่างมันจะมีเสียง
อ่า อ่า
มันสิเป็นเสียงบ่ว่าแต่ใบไม้ก็จะมีเสียงของใบไม้
มันจะเป็นคลื่น อ่า
เนี่ย
ดอกบัวก็จะมีเสียงของดอกบัว
ทางนี้เขาก็มีการทำทดลองเอาไปไปจับ
ไปไปไปสัง ใช่ไปสังเกตดูเนี่ยมันมันมันจะมีเหมือนมันตอบโต้เราได้อะเริ่มบ้าแล้วกูว่า
อืมมันเริ่มคุยกับ
มันมีมันมีจริงๆตอนนี้มีคนเขาไปจับ
ไม่ได้คุยมันเป็นความรู้สึกอ่า
แล้วก็มันมีเสียงออกมาต่างกัน
อืม
มันเหมือนเราไปจับแต่ละอย่างเนี่ยความรู้สึกเราต่างกันอย่างเงี้ย
มี ใช่
อืม
อ่า
อืม
แต่เราไม่รู้หรอกว่ามันคืออะไรความรู้เราไม่ไม่สามารถที่จะรู้ได้ขนาดนั้นแต่เรารู้แค่ว่าเวลาเราจับอันนี้ความรู้สึกเราเป็นแบบนึงอันนี้ความรู้สึกเราเป็นแบบนึง
ต่างกัน
แต่ที่แม่บอกว่าลมหายใจเป็นเหมือนอะไรนะลายมือ
อันนั้นหนูอ่านจาก
โอ้โห โอ้โห
ญี่ปุ่นอะไรนี่แหละล่าสุด
นี่เป็นความรู้ใหม่เลยนะแม่
คือลมหายใจของคนแต่ละคนเป็นอัตลักษณ์เหมือนเหมือนลายมืออะพี่จูดี้อ่า
อ๋อ
สามารถยืนยันตัวตนได้อ่ะ อืมของลมแต่ละคนมันก็เลยเออจริงๆมันมันมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วยิ่งคนทำไมถึงป่วยเพราะว่าหายใจสั้น
อืม
อารมณ์เนี่ยมันทำให้เราเหนื่อยอ่ะทุกอย่างทำงานหนักหมดเลยเหมือนรถวิ่งอยู่ทั้งวันอ่ะทำไมร่างกายจะไม่พังแต่สมาธิเนี่ยชะลอทุกอย่างทีเนี้ย
อืม
<laughs> ทุกอย่างทำงานช้าลงหมดทีเนี้ยแต่พอมาอยู่อย่างเงี้ยระบบกลับเป็นปกติคือเห็นอยู่พอความไม่พอใจเกิดขึ้นเห็นเราก็ควบคุมคนส่วนใหญ่บุ่ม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 เหมือนเหมือน <laughs> ทุกอย่างมันจะหลุดออกจากกันหมดแล้วตัวอารมณ์นี่แหละ
ถ้าถ้าถ้าอารมณ์เฮามันมันต่อเนื่องอารมณ์มันหลายบ่มีสมาธิเบรกลมหายใจเฮาก็สิสั่นสั่นสั่นอยู่จั่งซี้ตลอดชีวิตแม่นบ่จ๊ะ
แมน อืม
ถ้าเกิดว่าคนใดที่มีเขามีสมาธิแหน่กะการโตถอนหายใจน่ะมันแม่นการทำสมาธิธรรมชาติของร่างกายเฮาบ่จ๊ะแม่เจิ้น
แมนมันเป็นกระบวนการให้แบบ
จั่งซี้
คือมันบ่ไหวแล้วน่ะนั่นคือมันมัน
มันเฮ็ดเองมัน
มันเตือนขึ้นมาแล้วมึงบ่ไหวแล้วถ้ามึงบ่เป็นจังซี่ถ้ามึงบ่หายใจยาวมึงสิตายแล้วประมาณเนี้ยมันอึดอัดแฮง
โอ้ บางทีเราบ่รู้ตัวเราเลยแบบอันนี้แรงๆ
อืม มันบ่สังเกตหยังมันบ่มันบ่ฮู้มันบ่ฮู้หยังเลย
จั่งซี้เองมัน
มันบ่มันบ่สังเกตธรรมชาติตัวเอง
อ๋อ แสดงว่าระบบร่างกายมันก็มีการปรับของมันอัตโนมัติ
มันมันมันกระปรับของมันนะคือมึงมึงเข้าใจบ่ว่าเครื่องเวลามันสินอกมันสิเป็นจังได๋เคยสังเกตแต่เขาว่า
อืม จำมันมันหลับเองอิหยังจั่งซี้บ่จ๊ะ
เออแม่นไผมาบอกว่ามันจะอิ่มไผมาบอกว่ามันจะหิว
อืม
ไผมาบอกมันยังเจ็บอาการมันก็ฟ้องของมันอยู่ตลอดเวลาที่ทำงานเหนื่องกัน
การเพราะว่า
ยามนอนตื่นขึ้นเนี่ยไผปลุกมัน
อืม
เออมันคือรู้เนาะ
นั่นติเราเป็นหยังมันคือบ่ตื่นนี่สินะ
มันขี้คร้านมันเสียจ้ะ
<laughs> บ่แม่นความความขี้คร้านมันก็บ่ได้ขี้คร้านตลอดมึงสิเห็นเจ้าของเลยมันมันอารมณ์ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาแต่ว่าบาดที่นี่ในความขี้คร้านน่ะมันมีขณะนึงมันอยากออกไปเฮ็ดแนวอื่นมันนอนจังซี่ว่ากิ่งไปกิ่งมาคราวนึงก็ไปเฮ็ดแนวอื่นแต่แป๊บนึงก็กลับมาอีกเพราะว่ามันดึงมันมันมันลากออกจากอารมณ์นี่บ่ได้พากออกจากอารมณ์นี่บ่ได้แล้วก็เข้าใจว่าความสุขคือการได้เฮ็ดตามใจเจ้าของ
อืม
อืม
อ่า มันสิมีสัญญาเขาเอิ้นอีหยังอะสัญญาวิปลาสเห็นความเห็นผิด
อ้าว
อ่าเห็นผิดเห็นตัวเห็นเห็นว่าความเห็นของเฮานี่ถูกเนี่ยเพิ่นเอิ้นสัญญาวิปลาสบ่ได้เห็นตามความเป็นจริงแยกแยะบ่ได้เลยว่าอีหยังเป็นประโยชน์อีหยังเป็นโทษซ้ำเด็กน้อยเก็บกินไปหมด
อืม
เป็นเด็กน้อยทางสติปัญญาเขาเยอะ
อะไรก็เอาใส่ปากอืม
เออไม่พอยังก็เก็บใส่ปากคาดไม่พอยังก็เก็บใส่ปากตั้งกันอย่างบัดนี้
อืม บ่ต่าง
อารมณ์ได้มากก็เอากอดไว้หมดบ่ได้บ่มีสติปัญญาพอที่สิโอ้คมบ่ดีบ่เอา
อืม
เอาแม่เจิ้นจ้ะการที่เฮาดำเนินชีวิตโดยที่ ที่แม่เจิ้นว่าได้เฮ็ดตามใจเจ้าของแต่ว่าก็อยู่ในกรอบของศีลอยู่แต่บ่แม่นนักบวชหรือแต่บ่แม่นอันนี้ก็ยังเป็นความเห็นผิดอยู่บ่จ๊ะ
อันนั้นเป็นเขาเอิ้นอีหยังล่ะเป็นมันบ่แม่นเห็นผิดแต่ว่าเป็นความเข้าใจที่บ่ทันบ่ทันเข้าใจตามจริง
เพลิน
บ่แม่นตัวนี้มันเป็นเรื่องของอินทรีย์บารมีคือการสร้างสมนิสัยมันบ่ผิดแต่ว่ามันก็บ่ถูกเพราะว่าผลจากหยังวัดผลจากความทุกข์ในใจ
อืม
วัดผลจากเฮ็ดแล้วมัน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 เบาอีหลีบ่มันสุขอีหลีบ่มันอิสระอีหลีบ่จัง
บางที
อืม
ซี่นะต้องมาตั้งคำถามกับเจ้าของใหม่แล้วซ้ำซ้ำเฮาเกิดมาเนี่ยซ้ำอายุปานเนี่ยถ้าแนมย้อนไปอีหลีเฮาคิดว่าเฮาเฮ็ดทุกอย่างตามใจเฮามาพอสมควรแล้วล่ะเฮาคิดว่าเฮาอยากเฮ็ดหยังเฮาเฮ็ดมาพอสมควรแล้วล่ะแต่ว่าถามว่าความทุกข์เฮาเบาลงบ่เนี่ยวัดผลจากหม้องนี้
อืมเค้กเค้กที่เอามาสุดท้าย
บ่ได้เกี่ยวกับว่าเฮาปฏิบัติมาจักปีเฮาฝึกมาแนวใดแต่เฮาปัจจุบันเนี่ย
อะไร เค้ก อืมไม่เสียหาย
ความทุกข์เฮาเบาลงบ่ความเป็นเฮาความยึดในเฮาเนี่ยเบาลงบ่ นี่คือผลนะ
หนาแน่นกว่าเก่า
อ่า อ่า
<laughs> ยิ่งตามใจมันยิ่งหนาแน่น
ถ้าเฮาเฮ็ดถูกบัดนี้เฮาสิเห็นเลยว่าโอ้มันเบาลง
เพราะเป็น แสบสั่นสั่นสั่น
อืม
เฮาเฮาสิจำเฮาแบบเก่าบ่ได้เลย
เอา อืมแม่
เฮาสิบ่ฮู้เลยว่าแต่กี้เนี่ยโอ้บัดนี้แม้แต่เห็นคนแบบเป็นตาซังเฮาก็กูก็เคยเป็น <laughs> หลงคือบ่ฮู้
อืม
เออเฮาแฮ่งหนักกว่าเขาเฮาสิเห็นเลย
อืม
บัดนี้นี่เฮาแนมเบิ่งโอ้มันมันบ่ฮู้เนื้อฮู้โตอีหลีสิเห็นเลยว่าโอ้ มันน่าเกลียดเด้อาการแต่ละอย่างแต่ว่าตอนที่เฮาเป็นเนี่ย
มันบ่ฮู้เจ้าของ
มันบ่ฮู้จักซ้ำเฮาอยู่ใกล้คนสูบยานี่ล่ะเขาบ่ฮู้ว่าเขาเหม็นเด้ นึกออกบ่
อืม
อ่าเขาสิบ่รู้สึกเลยเพราะว่านั่นแหละคือความคุ้นชินเฮาไปขี่นี่เฮาขี่เจ้าของนี่พอดมอยู่เด้
อืมแม่น
เออ
ขี้ผู้ขี้ผู้อื่นหากจะแตก
จังได๋ก็พอพอดมมาอยู่ โอ้ยแค่แนมเห็นซื่อบ่ได้ไปไกลซ้ำ
อืม
<laughs> คือแบบว่าขี่บ่มีเลย บ่ได้พยายามฮู้เลยว่าเขาท้องเสียเขาอีหยังนึกออกว่าบ่ได้พยายามค้ำความเข้าใจตรงนั้น
อืม
ตัดสินไปแล้ว
อืม
อ่าสิเห็นเลยความผิดน้อยๆเล็กๆของผู้อื่นเนี่ยโอ้โหแต่บ่ฮู้เลยว่าเกิดจากความบ่พอใจของเจ้าของเองเฮาสิแนมบ่เห็นตรงนี้เลยมันเลยพลาดพลาดหยังล่ะเก็บเอาแต่ขยะมาใส่หัวใจเจ้าของอย่าลืมเด้ซ้ำกูเคยบอกอีเปียวนี่มึงมาภาวนาภาวนาคือหยังเปียวมาพัฒนาเจ้าของมึงพัฒนาขึ้นอยู่บ่มึงต้องฮู้เด้ ท่องสุดคูณสองแม่สองได้แล้วมึงท่องแม่สามเนี่ยมึงต้องหูจักภาวนาไปภาวนามาเอาไว้เอามาบ่หูหยังจังแนวแหมจังซี่นะเอาไปเอามามีแต่อารมณ์เจ้าของเต็มหัวใจอยู่จังซี่
อืม อืม
คือเป็นแนวนั้นบัดนี้นี่แหละความพลาดบางทีเราเราลืมเราเราคิดว่าเราทำดีแล้วแห่งดีแล้วว่ะที่นี่แห่งแห่งเป็นเจ้าของความดีคือแบบว่ากูเฮ็ดแล้วบ่มีกูนี่โอ้ยกูเด้นี่ <laughs> อันนี้ก็กูซื้อเด้นี่
อืม
สิแทบบ่เห็นหยังเลยเอาไปเอามาแห้งถูกบัดนี้
อืม
ทิฏฐิมานะกิเลสตัวนี้กอดรัดไว้บัดยิ่งอยู่ไกลครูบาอาจารย์บางเทื่อเนี่ยโอ้กูเด้นี่ <laughs> เคยเป็นไหมเห็นตัวเองนี่แหละไปอยู่หนองประพงเนี่ยครูบาอาจารย์เจิ้นบอกข้าวเจิ้นอย่างเนี่ยเอ้ยกูเด้นี่ <laughs> กูบ่เฮ็ดนี่พระบ่ได้กินเด้เหรอ <laughs> ก็เลยโอ๊ยมึงบ้าคักก็เลยคือยิ่งยิ่งยิ่งเหมือนกับแบบแบบ ยิ่งได้รับกับยิ่งตัวที่เจริญขึ้นกับเป็นเป็นเป็นกิเลสไหมเอ้าทำไมมันเป็นอย่างนั้นน่ะเออก็เลยเห็นว่าโอ้ มัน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 พอมันไม่มีสติมันก็ไม่มีปัญญา
อืม ใช่
มันไม่ทวนกลับมามองตัวเองเลยกลับมองว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ควรได้รับด้วยซ้ำหนักเข้าไปวัดเนี่ยโอ้โห ตำหนิพระ จริงๆนี่ดูดิ
อืม
องค์นั้นมีศีลทั้งๆที่มีแต่สี่สิบห้าสิบยี่สิบสามสิบพรรษาไปแล้วรู้หมดเลยวินัยแต่ไม่ไม่บวช
หลวง หลวงปู่หลวงตาทั้งนั้น
ใช่
อืม
เอ้าพระที่หนูหูจักนี่มีแต่ยี่สิบสามสิบขึ้นอีหลีได้พี่อ้วงมีแต่รุ่นเจ้าอาวาสแต่ว่าฉันหนูก็บ่คุยนำบ่สมศักดิ์ศรี <laughs> มีหลวงพี่นี่ภาษาหน่อยเออสิบกว่าเดี๋ยวนี้ก็สิสิบกว่าแล้วมั้งเนาะสิบเท่าใดบุ อีหลีเด้แบบโอ้ เฮาแห่ง แห่งภาวนาแห่งคิดว่าเฮาอันนี้เฮาก็เป็นแนวนี้นะแต่ว่าแห่งแห่งเห็นอยู่เด้เห็นอยู่แล้วก็มีความพอใจ
อืม
พอใจที่เขาภาษาคืออันนี้อย่างที่ที่ได้เขาไปอยู่ตรงนั้นน่ะ
อืม
อ่า
สาธุ
มาเป็นถาด
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้ย
ร้อนๆกินเลย
ยกธงแล้ว
แม่เจิ้นแม่เจิ้นค่ะเวลาเรานั่ง
กินเลยค่ะ
ใจก็ไม่อยู่แล้วค่ะแม่เจิ้นเอ้ย
สมาธิอะค่ะ แล้วมันสมมติมันคิดอย่างนี้ใช่ไหมเราควรแบบตัดกลับเข้าลมเลยหรือว่าเรียนรู้รายละเอียดของความคิดไปเรื่อยๆตามมัน
เราไม่ได้เรียนรู้รายละเอียดของความคิดนะพี่เจี๊ยบความคิดไม่มีมันมันไม่มีทางที่จะทำให้เรารู้ได้จริงๆ
และและหรือเราตามความคิดไปเรื่อยๆจนมันเหนื่อยมันหยุดไปหรือหรือ
ไม่จบไม่สิ้น
ไม่มีทางมันไม่เหนื่อย
มอง
มันมันจะคิดเปลี่ยนเรื่องนั้นวางเรื่องนี้มันคือคือเราไม่ไม่ได้มาช่วยมันคิดนะแต่ที่เรามาฝึกเนี่ยคือมาฝึกความรู้สึกตัวเห็นมันคิดแล้วพอเราเริ่มเห็นมันคิดเราจะเห็นว่ามันคิดดีมันคิดไม่ดีแล้วเราจะเห็นว่ามันคิดดีน้อยมาก
อืม
เหมือนเราเห็นคนอื่นทำดีเนี่ยเนี่ยเหมือนเห็นเห็นพ่อยกมาวันนี้
เออ
มีใครอนุโมทนาไหม
เออ
ทำไมอ่ะ
ยังจ้ะ
นึกออกไหมแต่กูอนุโมทนากับเพิ่นนะ
อืม อ่า
ต่อให้กูไม่ได้พูดออกมาทางปากก็ตาม
จ้ะ
<laughs> อ่ามันจะเป็นยืบขึ้นมาเลยนะ
เออ
อ่าจริงๆเราจะเห็นเลยว่าใจบางทีเนี่ยมันมัน
เออ
เราเราจะไม่ค่อยเห็นหรอกเราจะมองว่ามันเป็นสิ่ง
แม่นจ้ะ
ควรทำเป็นสิ่งปกติ
จ้ะ
ไม่ปกตินะ
อืมอืมอืมใช่
อืม
อ่าต้องมีใจที่อยากให้ถึงถึงจะทำได้
อืม
อ่า
นี่คือธรรมชาติของเรามันแนมบ่เห็นความดีของคนอื่นนั่นว่าจ้ะอืม
มันแนมบ่เห็นมันแนมบ่เห็นความดีของคนอื่น
อืม
แต่ลองมีคนจะก้อนยางมาแบบดึกขอนนี้ <laughs> ยากๆนึงอยู่นี่บางทีว่าเนี่ย เชื่อว่าทุกคนอยู่นี่ไม่พอกัน
จับทันทีจ้ะ จ้ะ
โมโหเหลืองข้างนอกนึกออกปะ
เออ
แม่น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 
หมายถึงว่าเราก็แค่ดูมัน
เออ
แค่ดูลม
ตอนตอนที่นั่งสมาธิ
ไม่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 ดูความคิดนะ
ใช่ไหมแสดงว่าถ้ามีความคิดให้ดึงกลับมาที่ลม
ถูกต้องทำหนูใช้คำว่าพระพุทธเจ้าบอกว่าหายใจเข้าก็รู้หายใจออกก็รู้ลมสั้นก็รู้ลมยาวก็รู้เราอย่าไปพยายามดูความคิดนะเมื่อใดที่ลมหายใจมันชัดมันจะเห็นอารมณ์เห็นอารมณ์ชัดมันจะเห็นความคิดทีเนี้ยแต่ถ้าเราพยายามเอาความเข้าใจไปรู้ความคิดนั่นคือการเพิ่มความคิดความรู้จริงๆคือเข้าไปรู้ในเรื่องราวของความคิดกับเป็นการที่อันนั้นคือความปรุงแต่งแต่ความรู้จริงๆคิดขึ้นมารู้ซึ่งการที่ความคิดขึ้นมารู้ได้กำลังสมาธิต้องเต็มรอบเราจะเห็นความคิดเหมือนหนูมองเราเรามองเห็นแม่อีเหมือนพี่เจี๊ยบมองเห็นหนูเนี่ยมันไม่ใช่อันเดียวกันแน่นอนทีเนี้ยนึกออกไหมเราจะไม่มีความรู้สึกว่าความคิดเป็นเราเลยเนี่ยเนี่ยคือเห็นคิด
อืม
เราจะเห็นการทำงานของมันจริงๆแต่สิ่งหนึ่งที่เราจะย้อนมันจะอนุโลมปฏิโลมคือโอ้โห กูเชื่อมึงมาโดยตลอดนึกออกไหมอ่าตัวหลอกลวงกูอยู่นี่เองไม่มีใครหลอกลวงกูเลยพากูหัวเราะร้องไห้ทั้งวันเออ เราจะเห็นเลยว่าไม่เกี่ยวกับสิ่งอื่นเลยหนูถึงบอกว่าถ้าคนอื่นสร้างความสุขให้เราได้คนอื่นสร้างทุกข์ให้เราได้จริงๆพระอรหันต์ไม่มีนะ
อืม
อืม
อ่าแต่อันนั้นเป็นความเห็นผิดของเรา
อืม
มึงมักซาลาเปาเนี่ยมึงสิมึงสิกินแหละมึงเลือกแหละนึกออกปะถ้ามึงพอใจ
อ่าคิดแล้วจะกินอะไร
คือกูมักกาแฟเนี่ยกูเล่งแหละ
อืม
นึกออกปะแต่ผู้บ่มักก็บ่มีผลหยังอยู่ซื่อบ่ได้มีผลหยังมึงพอใจพี่จูดี้นี่โอ้ยพี่จูดี้คือตาหักแต่ว่านั่งเล็กแม่งสิเป็นตาหักคือแต่ว่าแต่ถ้ามึงบ่พอใจนั่งไกลกับพิษได้บัด
อืม อืม
อืม
อืม
แค่ย่างมาซื่อๆนี่เริ่มละเริ่มบ่พอใจละ
เออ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 
มึงคิดว่าเป็นน้ำพี่จูดี้อยู่บ่
บ่
เป็นน้ำไผบัด
เรา
เป็นนำเรา
เฮ็ดจังไดบัด
จัดการเจ้าของ
ตัดเขาลง
อืม
มึงสิแก้จังไดอ่ะ
ไม่ตามมัน
เนี่ย
จั่งสิทุกข์น้อยที่สุดแม่น
วิธีเอง
นั่นล่ะมึงสิแก้จังได
บ่จ๊ะ อ่า
พระพุทธเจ้าสอนแนวใดล่ะพระเจ้าสอนบอกว่าอารมณ์แต่ละอย่างเปรียบเหมือนน้ำสีหรือเปรียบเปรียบเสมือนน้ำเกลือเกลือความบ่ดีทั้งหลายนี่คือเกลือที่เติมลงเฮ็ดจังไดเกลือสิหายไป
ใช่ ถามจริง น้ำ
ดีเติมน้ำเปล่า
อ่าเติมยังไงอะเติมน้ำ
สร้างความดีมันก็คือการเติมน้ำสะอาดลงไป
นั่นแหละความหมายคือให้ไปโฟกัสในความดีแต่มันจะโฟกัสได้ไหมอะในเมื่ออารมณ์ความไม่ดีมันมีกำลัง
อืม นิสัยเฮามันแห้งในตัวนี้
อ่า เราฝังตรงนี้มาอย่างยาวนานเพราะฉะนั้นมันถึงต้อง
กับ
นึกออกไหมว่ามันต้องเพิ่มกำลังในความดีขึ้นอีกอ่ะ อ่า
หนูเห็นอย่างหนึ่งที่มันซอยชะลอซอยเบรกแน่กะที่แม่เจินบอกว่าให้เอาคนอื่นเป็นที่ตั้ง
แม่
อ่าพอเฮาเอาคนอื่นตัวนั้นก็เป็นท่านคือกันการเข้าใจคนอื่นแม้แต่อยู่จังซี่คุยกันแม้แต่เขายกน้ำมาให้มึงแก้วนึงถ้ามึงเอาคนอื่นเป็นที่ตั้งปุ๊บนั่นคือมึงทานแล้ว
อืม แม่น แม่น
ทานแต่ก็คือนั่นคือการจาคะเจ้าของออก
มึงสิเห็นเลยว่าบ่ได้เกี่ยวกับหยังเลยไหมซ้ำมื้อคืนนี่ที่คุยกับพี่เจฟพยายามสิถ่ายรูป
อืม
อ่าถ่ายรูปสิเซตค่ากล้องใส่เพื่อที่จะให้รูปออกมาดีที่สุดเพื่อที่สิให้คนคนคนได้เห็นรูปเจ้าของรู้สึกดี
อืม
มึงเห็นมึงเห็นใจปะ
จ้ะ
ตักถ่ายถ่ายไปถ่ายไปเฮ็ดไปเห็นปะทั้งทั้งที่อาศัยกล้องถ่ายคือกันแต่เราเชื่อว่าว่าสองคนนี่ความรู้สึกบ่คือกัน
อืม แม่นจ้ะ
อ่า
ภาพที่ออกมาโอ
แม้แต่ภาพที่ออกมาก็สิบ่คือกัน
้ จ้ะ
อันนึงเฮ็ดพอแล้วแล้วเนี่ยมึงสิเห็นเลยบาดมึงก็สิฮู้เจ้าของดิ
อืม จ้ะ จ้ะแม่น
อ่าเนี่ยมึงสิเห็นเลยกับผู้หญิงอีกประเภทนึงพยายามพยายามแต่ว่าพอได้เห็นแล้วอู้เลยบอกว่าคนมีปัญญาเท่านั้นถึงที่ที่เลือกที่จะทำให้คนอื่นมีความสุขเพราะรู้ว่าเหตุของความสุขนั้นคือตัวเองบ่ได้เฮ็ดให้ไผเลยเฮ็ดให้เจ้าของบัดนี้บัดนี้ความบ่ดีเนี่ยมันสิสรรหาหยังล่ะก็อยู่ฟังตรงกันข้ามกันทันทีเลยแต่เขาสิเห็นว่าความคุ้นชินของเฮามันออกไปตามนี้นี่ง่ายง่าย
อืม เออ
ง่ายมากๆเลยอ่า
คนมีปัญญาสิเลือกเฮ็ดให้คนอื่นมีความสุขนั่นคือการเติมความสุขให้เจ้าของแต่ด้วยธรรมชาติของเฮาที่บ่ทันปัญญาบ่ถึงพอก็คือเอาอารมณ์เจ้าของนำนั่นคือความ
บัดนี้พ่อพ่อยังหน่อยๆอ่ะ
สุข ได้ดังใจคือความสุขจังซี่
แม่น
นั่นนั่นเป็นการทำลายเจ้าของทำไม
อ่ะมึงมึงมึงอยากได้มึงได้มึงจบบ่ซะมึงเบิ่งง่ายๆเลยมึงมึงอยากได้เสื้อจักตัวนึงนี่
บ่จ้ะ
อ่ะ
ก็เป็นการไปของไปจัดแจงข้างนอกเพิ่มขึ้น
อ่ะ เอาไปเอามาบัดที่นี่อยากได้ใหญ่ขึ้นอยากได้รถอยากได้บ้านจบบ่
อืม บ่
อยากได้ใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆเคยสังเกตจากของบ่เอาง่ายๆแค่น้ำขวดนึงมึงอยากได้กับมึงอยากให้เดี๋ยวมึงลองเบิ่งสั่งความรู้สึกสองอย่างใส่กันสั่งแค่นี้สั่งหยาบๆเนี่ยอยากเอาให้คนอื่นกับอยากได้ของคนอื่นช่างสองอย่างเนี่ยใส่ความ ใส่กันดูแล้วมองดูตามความเป็นจริงว่าว่าอันไหนหนักอันไหนเบากว่ากันอันไหนบีบคั้น อ่า
มันจะแคบลงแคบลง
มันสิแคบลงแคบลงเป็นอย่างเป็นอย่างเงินตีบตันตีบตันจนมืดบอดคิดดูนะถ้าเมื่อไรที่มันได้มืดบอดมันจะขนาดไหนทีเนี้ยลองรับตายางมึงเด้อในความรู้สึก <laughs> มันจะมองไม่เห็นอย่างอื่นเลยจะเห็นแต่ตัวเองโดนกระทำจะเห็นแต่มีแต่ความทุกข์
อืม
เชื่อไหมถ้าใจประเภทนี้จะปรุงแต่งตัวเองจนเป็นบ้าได้เลยแหละไม่นานด้วยยิ่งตอกย้ำเข้าไปมากๆมากๆมากๆมีผลด้วยนะคิดเกี่ยวกับอะไรมีผลหมดเลยส่งผลหมดเลยกลับกันเชื่อไหมต่อให้ไม่ได้เราไม่ได้ทำโอ้ ทำไมแบบอนุโมทนาคำว่าอนุโมทนาเนี่ยแต่ก่อนเราเข้าใจว่าเราเข้าใจว่าเนี่ยเขาถวายซาลาเปาถาดหนึ่งการที่เราอนุโมทนา
เราจะมีส่วนร่วม
เราจะมีส่วนร่วมในการถวายกับเขาเคยสังเกตไหม
เออใช่เออ
เป็นพวกเก็บแต้ม
เออ ใช่ใช่พี่จะดี
แต้มบุญ
คำนี้ถูกต้อง
พอแบบมีมีสมุดเก็บแต้มนะโอ้แต้มเต็มเลย
เออเก็บแต้มเก็บเออ เออ
เราอนุโมทนากับเขา
เอาไปแลก
เออใช่ใช่ใช่
เพราะเราอยากได้บุญเท่าเขาเนี่ยจริงๆมันปฏิเสธความจริงตรงนี้ไม่ได้หรอกการอนุโม
มานี่กระย่านหมู่อนุโมทนานำนะเจ้านี่
เออ
โอ้ยฉันได้หลายแต้ม
เนี่ยมึงจะมาอนุโมทนากูได้บุญกูสิ
เขาสิ
ได้หลาย
บวชเถอะ
ว่าแบ่งไป
เก็บแต้ม
เคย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 
แต่การอนุโมทนาจริงคำว่ายินดีเมื่อเห็นคนอื่นทำดีมันเป็นในลักษณะยังไงอะใจแบบนั้น
มัน มันสร้างให้ใจเรา
เคยรู้สึกไหม
มันเป็นธรรมชาติ
ค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นเป็นธรรมชาติ
ไม่เคยยินดีกับใครเลยตรงข้ามกับยินดีคืออะไร
ยินร้ายอ่ะ
อิจฉาเห็น
อิจฉา
อ่า
ไหม
อืม
อืมซาลาเปาอืม
อืม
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 กูทำได้ก้อนใหญ่เลย <laughs> นึกออกไหม
อืม
กูซื้อมาเยอะกว่านี้อีกกูถวายสองถาดก็ได้นู่นเห็นไหม
อร่อยกว่านี้
เอออร่อยกว่านี้ด้วยอย่างเงี้ยจริงๆมันเป็นอย่างนั้นจริงๆสังเกตได้เลยใจเนี่ยมันตลกมากๆมันตลกตรงไหนตลกจนขำไม่ออกเลยนะ
หนูอาจจะน่าจะงงๆกับคำนั้นเออหมายถึงว่าก่อนหน้านี้เคยฟังครูบาทุยอธิบายว่าอย่างครูบาปูอย่างเงี้ยค่ะมีอะไรแกก็จะตัดตัดตัดเลยกับครูบายุทธอ่ะมีอะไรแกก็จะเข้าไป เรียนรู้กับมันก่อนอะไรอย่างเงี้ย
มันนิสัยคนพี่เจี๊ยบไม่เหมือนกันหรอก
ค่ะ แต่ว่าการตัดเลยเนี่ยมันก็จะทำให้เร็วขึ้น
ที่ มันไม่ใช่ว่าเร็วหรือช้าหรอกมันมันขึ้นอยู่กับเราต่อให้เราตัดมันก็ไม่ยอมหรอกเชื่อสิ
กำลังเราไม่พอ
อืม
ใช่
เป็นที่นิสัยแต่ว่า
อ่า ที่นิสัย
มันก็มันก็เป็นอันกรรมเฮาอันที่สั่งสมมาจังซี่บ่จ๊ะ
มันเป็นเจตนาคือเฮาเฮาว่าอยากต่อแต่สัญญาตัวหนึ่งรู้แล้วว่าอ่ะครูบาอาจารย์บอกให้ตัดก็ตัด
เออ อืม
อ่ะเหมือนเราทิ้งนี่แหละนึกออกไหม
อืม
ต่อให้เราทิ้งจริงๆมาอยู่วัดเนี่ยมันก็คิดถึงบ้านอยู่ดีแต่มาอาศัยการเรียนรู้การสังเกตการต้องทำอะไรขึ้นมาใหม่เพื่อที่จะคลายจากนี้คือการแยบคายการโยนิโสคือมันมันจะค่อยๆเรียนรู้มันจะไม่ได้เกี่ยวกับเจตนาที่เราไม่ใช่ว่ามันมันมันไม่ใช่วัตถุที่จะเหมือนเอาไปตั้งไว้ตรงนี้ได้ไม่ใช่คำว่าคำว่าตัดตัดคือเอียงเหรอซ้ำเขาถามหนูปล่อยว่างปล่อยวางยังไง หนูก็เลยว่าคือปล่อยไก่อยู่บ่คือปล่อยวางนี่หนู
อืม
ปล่อยจังไหนก็เลย
มันเข้าใจแล้วมัน
อ่า เนี่ยมันเป็นภาษาแต่ในนัยยะของอาการจริงคือเราไม่ไปหยิบนั่นแหละคือปล่อยวาง
มันไม่เอาเอง อืม
อืม
ตลกไหมแต่ถ้าเมื่อใดที่จิตเข้าไปร่วมปรุงแต่งกับอารมณ์แล้วมันใหญ่แล้วอ่ะมันเหมือนไฟที่ที่ใหญ่แล้วอ่ะกำลังสติเฮามีน้ำสองหยดจริงๆไหม
อืม เฮาสิมาตั้งใจปล่อยวางอารมณ์นี่บ่ได้เฮาต้องไปหากุศลเฮ็ด
มันมีทาง แม่พระพุทธเจ้าเลยบอกว่าให้ไปโฟกัสสิ่งอื่นเลยที่เนี่ย
อืม
อ่า เหมือนเหมือนกับอารมณ์ที่เกิดขึ้น สังเกตไหมอีโฟกัสลมทีเนี้ยเหมือนอารมณ์ที่มันถึงทิฏฐิหายไหมไม่หายกำลังสมาธิกำลังสติไม่มีเนี่ยมันเหมือนน้ำสองสามหยดจะไปดับไฟกองใหญ่ไม่ได้เพราะเราเราเราเล่นกับมันมาเยอะแล้วเราเราโดยที่เราไม่รู้นั่นแหละมันไม่หายหายใจยังไงก็ไม่หายหรอกเวลาโกรธมากๆเคยสังเกตไหม
จ้ะ
อ่า
วันนั้นหนูใช้เวลาชั่วโมงหนึ่งถือว่าสั้นขึ้นแล้วนะ
หงุดหงิดนะ นั่นแหละเราก็จะเห็นตัวเองอย่างเงี้ย
เมื่อก่อนนี่ข้ามวันข้ามคืนเลย
แล้วหนักกว่านั้นทีเนี้ยดูลมดึงลมทำยังไงก็ยังอึดอัดขัดเคือง เราก็จะรู้อีก step ต่อมาทำอย่างอื่นไปเลย
อืม
อ่าเหมือนเราร้อนเนี่ยเราตากแดดเนี่ยเราเราเราแก้ร้อนยังไง
เขาห่มแล้วจ้ะ
เขาห่มเนี่ยเห็นป่ะง่ายป่ะ
เออ
อ่ากั้งห่มเห็นป่ะฝนตกโอ้ยฝนเป็นยังจังตกเฮ็ดจังไดล่ะหน้าที่ของฝนฝนมันก็ตกอ่ะมันส่งผลอ่า
ลบก่อนนะจ้ะ
อ่าสติปัญญามีเขาเฮ็ดจังไดล่ะกั้งห่มเขาห่มเขาในที่หม่องหม่องมันบ่ถือฝนเป็นหยังเพิ่นจึงบอกว่าลมหายใจคือหลุมหลบภัยแล้วทีนี้เอาหยังล่ะเขาไปอยู่ในหัน
อันนั้น
<laughs> อ่า เฮามีหลุมเหรอบอก
อืม
หมดบ่หูซ้ำ <laughs> ว่าเจ้าของมีหลุมหลบภัย <laughs> กูนักสู้เนาะสู้อย่างเดียว <laughs> แน่นว่าพี่ว่า
เขาหลุมม่วน
แต่ไม่รู้เลยว่าศัตรูที่แท้จริงคือตัวเอง